วันทองร้องไห้รับชะตากรรม บทสรุปตอนอวสานวันทอง ตามลุ้นกันมาตลอดเรื่องสำหรับละครฟอร์มยักษ์กระแสแรง วันทอง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ล่าสุดมาถึงตอนอวสานกับบทสรุปที่หลายๆคนรอลุ้นว่าชะตาชีวิตของวันทองจะลงเอยอย่างไร ซึ่งแค่เบื้องหลังการถ่ายทำก็ถึงกับขนลุกซู่ โดยเป็นตอนที่วันทองถูกนำตัวมายังลานประหาร หลังจากยังยืนยันที่จะไม่เลือกอยู่กับใครเลย จึงทำให้พระพันวษาตัดสินประหารชีวิต เบื้องหลังผู้กำกับสันสีแก้วหล่อ สั่งทีมงานเนรมิตลานกว้างของสตูกันตนาศาลายา ให้เป็นลานพิธีประหาร และเพราะความสมจริง จึงทำให้ดูมีมนต์ขลังเป็นพิเศษ ก่อนถ่ายทำทีมงานพร้อมด้วยนักแสดงกว่า ห้าสิบ ชีวิต ได้ทำการจุดธูปเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง และขอให้การถ่ายทำฉากนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ยิ่งโดยเฉพาะสาวใหม่ที่ดูมุ่งมั่นตั้งใจเป็นพิเศษ เมื่อทุกคนพร้อมผู้กำกับก็สั่งถ่าย เริ่มที่วันทองกับขุนแผนเดินมาถึงยังลานประหาร พร้อมด้วยทหารคุ้มกัน ทันทีที่มาถึงปุโรหิตสั่งให้ทหารพาตัววันทองไปที่หลักประหาร เพชฌฆาตจัดการมัดมือวันทองไว้กับเสา วันทองเริ่มน้ำตาคลอ ฟ้าขุนแผนได้แต่นั่งมองวันทองน้ำตาไหล เสียใจที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ส่วนขุนช้างก็พยายามวิ่งเข้าไปภายในลานพิธี แต่ก็ถูกทหารจับตัวไว้จนล้มลุกคลุกคลานไปกับพื้น เมื่อใกล้ถึงเวลาประหาร เพชฌฆาตนำดอกไม้ธูปเทียนมาใส่ที่มือวันทอง วันทองรู้ว่าชีวิตของตัวเองเหลือเวลาน้อยลงทุกที จึงร้องไห้ออกมา เพชฌฆาตเอาผ้าดำมาผูกตาให้ และหยิบดาบมารำสักพัก ก่อนจะเงื้อดาบขึ้นสุดแรง ละครวันทองจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมวันอังคารนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด